ก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Infestation SEA นั่นเองนะครับ ก็เพิ่งเปิดใหม่ไม่นานนี่เองนะฮะ โอเคฮะ ก็ตอนนี้อ้าวโห มาเกิดตรงไหนวะเนี่ย โอ้โห วันนี้ผมก็จะมานะฮะ ลองเอาชีวิตรอดนะครับในเกมนี้ดูนะฮะ ก็ รู้สึกว่ามันเคยเปิดไปสองรอบแล้วนะฮะอ่าฮะ รอบแรกเป็น Infestation Thailand แล้วรอบสองเป็นเกมเหมือนเป็นอีกเกมหนึ่งไปเลยผมจำชื่อเกมไม่ได้แล้วนะฮะแต่ผมก็ไม่ได้เล่นนะ และนี่คือเปิดนะฮะอันนี้คือรอบที่สามเลยอ่าเป็นเซิร์ฟ SEA นะฮะก็ถือว่าเขาทำเซิร์ฟมาดีอยู่นะแล้วก็มีระบบการ craft ของด้วยนะฮะอ่าก็เข้าไปดูรายละเอียดคร่าวๆมาแล้ว โอเคเริ่มมาโอ้โหมึงให้ไปฉายโง่ๆมาอีกแล้ว อืมเปิดใหม่ทั้งทีทำไมไม่ให้ดาบมาเลยวะ มัน <laughs> ก็โกงเกิน โอเคฮะตรงนี้มันสามารถไป airport ได้ผมเดินไป airport ดีกว่าตรงนี้ ผมไม่รู้ว่าไอ้จุด จุดตรงนี้มันยังมีกล่อง drop อยู่หรือเปล่านะอ่าผมไม่ได้เล่น นะฮะ แบบตัวเกมธรรมดามานานละนะฮะถ้าเป็นของ New C ในกล่องมัน drop ทั่วเลย อ่าแต่ถ้าเป็นของ เซิร์ฟ SEA เนี่ยผมไม่มั่นใจว่ามันยังมีกล่อง drop อยู่หรือเปล่าอ่าหรือว่าเขายังไม่เพิ่มมา หรือเพิ่มมาแล้วอาจจะเปลี่ยนจุด drop ก็ได้นะฮะ รู้สึกว่าของน่าจะ drop ยากอยู่นะอ่าสมมติจะเป็นของที่เอาไว้ craft ส่วนใหญ่ที่มัน drop เนี่ย ปืนก็หายากนะฮะอ่า ของมันจะได้ไม่เฟ้อนะครับ มีของโอ้โหมีปืน <laughs> กำลังบอกว่าปืนหายากเลยอ๋อมันก็เป็นพวกปืนพกปืนอะไรที่มัน drop ให้อยู่เออมันก็ไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นหรอกอ่า นี่ไงโอ้โหมีปืนพกเอ้ยเหนียวกันไว้เฮ้ยโอเค เดี๋ยวผมจะเดินไป airport ดูแล้วอู้ airport น่าจะมีคนเยอะแหละ อันนี้มันเป็นเซิร์ฟ beginner นะฮะเป็นเซิร์ฟผู้เล่นใหม่ยิงกันไม่ได้นะแต่ว่าตายก็ยังของตกอยู่นะครับอ่า เดี๋ยวขอไปดูกระเป๋าข้างในก่อนดูกระเป๋ามันยังมี drop อยู่หรือเปล่าโอ้โหไซก้า ไอ้ย่ายาสีฟันทิ้งไปเลย <laughs> กูได้อาวุธยิงบอสและโอ้โหเจ็ดนัดให้ตายสิ scope ไม่เอา snipe เกมนี้จะหายากเหมือนเดิม เข็มฉีดยา โอ้โหปืน แป๊บเคลียร์ก่อนเออ นี่แม็กอะไร เอ็ม พี เจ็ด เดี๋ยวรีรถก่อนด้วยมันมาแล้ว เออก็ไม่เท่าไรนี่ว่า เดี๋ยวเก็บปืนนี่ก่อนปืนนี่มีกระสุนหมูเต็มแม็กเลยนี่หว่า แต่ก็อยากจะเก็บ เอ็ม พี เจ็ด จังเลยเว้ย งั้นก็เอา อันเนี้ยเอาทิ้งไปเลยกันอะ เออแล้วก็ขึ้นบันไดไปมันยังขึ้นได้อยู่ไหม ขึ้นได้อยู่ปะเฮ้ยขึ้นได้อยู่ ขึ้นได้อยู่อ้าวแปลว่ามันเอาตัวเกมตัวดั้งเดิมมาเลยนี่หว่า ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่เลยนี่หว่า นี่อะไรแม็กตูตี ไม่เอาละกัน นึกว่ามันจะมีอะไรใหม่ซะอีกโถ่เอ้ยคือเดิมๆเลยนะเออ เพียงแต่ว่าเขาเพิ่มระบบการคราฟของมาแค่นั้นเอง โอ้ ของ drop เหมือนเดิมเลยแล้วก็ไอ้ตรงหน้าเครื่องบินมันขึ้นได้ เข็มฉีดยาโอเคถ้ามัน drop ง่ายอย่างนี้ก็ไม่ต้องเก็บนะฮะเก็บแค่เป็นเด็กอย่างเดียว ด้านหน้าเครื่องขึ้นได้ เฮ้ยเมื่อกี้มามันไม่มีนี่หว่า <laughs> มึงหลอกกูแล้วกูมองไม่เห็นว่าเดี๋ยว อ้าวได้กระเป๋าเฉยเลยว่ะ โอเค โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาที่ airport แล้วนะฮะอ้าวมีคน เฮ้ย มันมีคนนี่หว่า ก็ช่วงนี้ก็เด็กๆปิดเทอมกันนะฮะก็เลยนะฮะคนเต็มเซิร์ฟเลยมันเป็นเกมฟรีนะฮะมันก็เลยแบบโอ้โหเด็กๆเพียบเลย เฮ้ยเป็นซอมบี้ ซอมบี้ทีโพส มีของฟาร์มหรือเปล่าแถวนี้ไม่มีเว้ยเฮ้ย เว้ยแต่ซอมบี้เกิดเยอะว่ะ แปะเดี๋ยวเราวิ่ง อ่าวิ่งขึ้นที่สูงเฮ้ย มาเด้ จิ้มจิ้มจิ้ม bandage อือหือดีเว้ยเฮ้ยให้ bandage มาเนี่ย แล้วก็ตรงนี้เมื่อกี้อ่ามีแพม ไอ้ pumpkin อีกแล้ว มีหมวก ไม่ค่อยมีแบบของแปลกๆใหม่ๆมั่งเลยเหรอ ฮะตัวเกม นี่มันวอลซีดั้งเดิมไอ้กล้องส่องทางไกลเอามาใช้ก่อนละกัน เอ้ากินอะไรผมกินน้ำไปซะงั้น โอเค ไม่มีของ drop เลยเว้ยเฮ้ย เฮ้ยแต่มีเงินอยู่อ้าวทำไมเขาไม่เก็บเงินกัน เสร็จโจร เฮ้ย จอมโจร ช่วงแรกๆน่าจะเป็นช่วงที่ฟาร์มเงินซะส่วนใหญ่นะอ่า ฟาร์มเงินฟาร์มฟาร์มของเริ่มต้น โอ้ยปืนเอามายิงเล่น ถ้าจะให้ยิงบอสก็ไม่น่าได้ <laughs> ให้บอสนายต้องใช้ลูกกระสุนอย่างมหาศาล เฮ้ยคานี่หว่า โมซินเหรอโมซินหรือคา เนียวกัน เฮ้ย night vision เนี่ย อ้าวก็มีคนตายเหรอแถวเนี้ย เฮ้ยกูได้ night vision ไว้เฮ้ย อ้าวอันนี้มันไม่มีกระสุนนี่หว่าทิ้งไป อ้าวไม่มีกระสุนนี่หว่า โอเคนะได้ปืนยิงซอมบี้ละอือไปมหากรรมการฟาร์ม เออโอ้โหก็จะ drop เยอะไปละไอ้ปืนพกเนี่ย ก็ถือว่าดีนะอ่ะไว้เคลียร์ซอมบี้ลูกกระจอก โตลูกกระจอก เฮ้ยได้ night vision เว้ยดีว่ะเก็บเก็บเก็บ เอ้ยกองว่ะ โอ้ ดีเว้ย ดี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  ดียังมีกล่อง drop เหมือนเดิม โอ้โหแต่แกเอ้ย ตกใจว่ารถขี่ได้รถขี่ไม่ได้ใช่ปะไม่ได้ มันว่าเกิดที่เดียวกันเลยดิ
ถ้าพี่เจอ ถ้าพี่เจอเข็มฉีดยาพี่บอกด้วยนะพี่เพื่อนผมจะตายนะ
โอเคฮะ เอาใช่อันนี้หรือเปล่าเข็มฉีดยา
ที่เป็นเข็มมันดูดนะพี่ อุ้ยใช่พี่ขอบคุณครับ เพื่อความสุดยอด
จินตนาการไปไกลเกินอ๋อ เข็มฉีดยาเกินนี่
โอ้โหอะไรก็ไม่มี
ได้เดี๋ยวผมเนี่ยพี่วิ่งมา airport อะ มีคนเต็มเลย โอ้ย
พี่ พี่เข้าปาร์ตี้ผมไหมพี่ จะได้หาง่าย เดี๋ยวผมหาชื่อพี่ ไปเป็นไฟเออร์เดี๋ยว ไอ้ไอ้แล้วพี่ รับแล้วพี่รับเลย สุดยอดพี่สุดยอดไปพี่ฟาร์มดีกว่า
ซอมบี้โคตรเยอะ
ใช่ เฮ้ยเขายืนยิงกันอย่างนี้เลยเหรอเจ๋งว่ะ
พี่กดกดอีกับผมหน่อยพี่กดอีกับผมหน่อย
อืม อะไร โอ้
ผมให้ตังค์พี่ให้ตังค์
โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก็บไว้เก็บไว้
เอาปืนนะพี่ปืนนะผมมีปืนอยู่ตั้ง
ไม่เป็นไรมีผมมีอยู่ผมมีอยู่
โอเคพี่โอเค ขอพี่ขอมาขอมา
จะตายเอา
นี่พี่ปืน มาพี่มา ผมมา อยู่ตรงไอ้นี่พี่กลางลานเลยพี่เรียกอะไรพี่
อยู่ตรงไหนของสนามบินเนี่ย
หึ เข้าประตูมาเลย
อยู่ตรงไหนของสนามบิน
เข้าประตูมาเลย
นี่นะพี่ตีมา
เจอร้อยนัดโอ้โห สามสิบสามนัดเก็บมาทำไม ร้อยนัดแต่มีสามสิบสาม เกมมึงแกล้งกู
พี่ใช้ปืนนี้พี่ เป็นตะปู
ร้อยนัดแต่ไม่มีกระสุนก็ไม่มีประโยชน์ไง
นี่พี่
ใช่
คุ้มพี่คุ้ม นี่พี่เอากระสุนออกได้พี่ ยิงบอสไหมพี่ยิงบอสไหมพี่
ยังไม่เจอตัวอะไรอยู่ไหนอะ
อ๋อ
<sighs>
เมื่อกี้เพิ่งยิงมาตัวมั้งพี่ เกือบเกือบเอาเกือบไม่รอดนะพี่แต่ว่าได้ได้ตังค์ อุ้ยพี่ มันมาแล้ว ไอ้เต้ ขึ้นมาพี่ขึ้นมา
อะไรอะกำลังเก็บของเลย
พี่เอาไม่เอา ผมลอยพี่
อะไรอะบอสมา
บอสโดนบอสแล้วกระทืบ
ไอ้เสียจากกัน
แสดงความเสียใจด้วยที่คุณไม่ได้ไปต่อ
นี่พี่เสียมาแล้วพี่
มือสั่นไปหมดแล้วตอนนี้
เป็นไรพี่มีมีคนคอยยิงอยู่พี่
ดมช่วยยิงดมช่วยยิง
มาพี่เดี๋ยวเขาจัดการเลย ไอ้เรายิงพี่
ดรอปเงิน
ปืนเหรอพี่ได้ปืนเหรอ
หึเห็นเขาได้เงินปะได้เงินใช่ปะ
โหเงินอีกแล้วเหรอ
ตายยัง
ได้ไปเลย
ได้สไนไหมพี่ได้สไนไหม
บอส เป็นบอสอาเซีย <laughs> บอสอาเซีย เอ้ยไปนอนกันหมดแล้วเหรอเหลือสิบแปดคนแล้ว <laughs> เฮ้ยพี่กระเป๋าใหญ่เอ้ยกระเป๋ากลางเอ้ยกระเป๋าดำเพื่อเก็บไว้สำรอง ของเต็มทั้งนั้นอ่ะ เดี๋ยวพี่เอาแม็ก เอ เอ ไปก่อนแม็ก เอ อยู่ที่ผมอันหนึ่ง เอ เอ สิบสอง
ผมครับ
พี่มี ห้าจุดห้าหก ป่ะ
ไม่มี
ไปแคมบอสดูก่อนเลย <laughs> เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวมันน่าจะเกิดแล้ว <laughs> ผมขอไปแคมป์แล้วกัน
A few moments later.
โอเคบอสตาย โอ้ บอส drop
หลับอะไร
ปืน R R A H สองสาม ร้อยนัด
ไปก็ยังดี
เอออย่างน้อยได้ ได้ อาร์ เอ ได้ปืนยิงต่อ
อยากรู้
ที่มันได้ปืนยิงต่อ โอ้โหแคมป์จนบอสเกิดอ่ะ
เกิดเมื่อกี้นี่เหรอ
เกิดเลยเกิดปุ๊บยิงปั๊บไม่ถึงนาทีตายแล้ว ไอคนนั้นกำลังวิ่งมาเลยอ้าว
แสดงว่าแม่งไอ้นี่มากเลยเนี่ย
ครึ่งชั่วโมงอ่ะ
อืมอืมนานจัดจัด
บอกแล้วความเร็วของปีศาจ ถึงว่าเขาถึงฟาร์มปืนบอสกันแล้วมั้งเพราะปืน drop จากบอสคือแบบ ในปืนดี
ใช่ใช่
อันนี้ปืนที่เก็บจากพื้นแบบย้อยบรรลัยเลย
ปกติ
ย้อยแบบน่าเกลียด <laughs> โอเคฮะบอสเกิดอีกตัวแล้วนะครับมา ตอนนี้เพื่อนผมไปนอนแล้วนะฮะ โอเคมา เออ โอ้โหได้เงินเว้ยเฮ้ย <laughs> เงินก็ดีวะ ดูดิได้เท่าไหร่ อ๋ออันนี้มันเป็นพรีเมียมนะมันก็เลยได้คูณสอง เฮ้ย มึงดอกอะไรเนี่ย ฮะ มันคืออะไรบอส บอส <laughs> โธ่ มึงดอกอะไรให้ เฮ้ยมันเอาไปทำอะไรอ่ะ เอ้าทำไมมันกลายเป็นของคราฟเฉยเลยอ่ะ อะโธ่บอสเอ้ยบอสมึงดอกอะไรให้กูวะโธ่ ก็โอเคฮะสำหรับเกม Infestation นะฮะก็ขอทิ้งท้ายไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับอ่ะเป็นเป็นเซิร์ฟ C นะครับ ก็โอเคครับยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ